วันนี้เราจะมาทำพะแนงไก่นะคะ นี่วัตถุดิบของเราค่ะ ก็จะมีเนื้อไก่ มีมะเขือพวง มีมะเขือ แล้วก็มีใบโหระพา มีพริกหั่นนะคะ พริกแกงของเราแล้วก็กะทิค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไปนะคะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ ให้พริกแกงเขาละลายพร้อมกับน้ำกะทิค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วพริกแกงก็ได้สีสันแล้วค่ะ ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ รอเขาอีกสักหน่อยค่ะ เริ่มได้ที่แล้วสีสันสวยงามแล้วค่ะ เติมน้ำลงไปอีกนิดนึงค่ะ จากนั้นก็ใส่มะเขือแล้วก็มะเขือพวงที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เพิ่มความเข้มข้นความนัวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่ผงรสดีลงไปแล้วแต่ใครชอบนะคะ ชอบทานแบบไหนก็ปรุงรสแบบนั้นเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ รอให้เขาเดือดค่ะ น่าจะเริ่มได้ที่แล้วไปดูกันเลยค่ะอู้หน้าตาน่าทานมากนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ รสชาติก็พอดีนะคะ ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ ใส่ผักใส่พริกลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะอู้สีสันหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะพะแนงไก่ใส่มะเขือพวงใส่มะเขือของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาติพอดีเลยไม่ต้องเติมอะไรมากมายเลยนะคะ อร่อยมาก สีสันก็สวยงามค่ะ ดูสีของเขาน่ากินมากเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า น่ากินมากพะแนงไก่นะคะ การันตีความอร่อยจากครัวคุณนายบ้านนานะคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ อาหารของเราวันนี้ค่ะ ก็จะมีพะแนงไก่นะคะ มีข้าวสวยไรซ์เบอร์รี่นะคะ มีหมูสามชั้นอบนะคะ แล้วก็มีแจ่วนี่แจ่วปลาร้านะคะ ทุกคนกินเป็นไหมคะแจ่วปลาร้านี่ของชอบเลยค่ะ นี่ข้าวสวยก็ร้อนๆว้ายน่ากินสุดยอดเลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ดูบรรยากาศค่ะ บรรยากาศในการกินข้าวนะคะ อยู่กลางทุ่งนาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศหลังบ้านนะคะ ก็จะมีต้นตาลนะคะ กินข้าวอยู่ใต้ต้นตาล อุ้ยต้นตาลสิบหล่นใส่หัวซะเนาะ แต่ว่ามันไม่มีสักลูกนะคะ พอดีเอาลงหมดแล้ว มีต้นตาลนะคะ แล้วก็วิวกลางทุ่งนาค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ มากินด้วยกันนะคะทุกคน